Genshin Impact วันนี้เราจะมาพูดถึง Artifact เซตใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน patch 3.6 นั่นก็คือ Artifact Set Vourukasha สวัสดีเพื่อนๆที่กด sub และยังไม่กด sub ให้เราสักทีนะฮะ ถ้าใครดูมาหลายคลิปแล้วถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง แล้วก็สวัสดีฮะ เรา MawMeow ch เอง ก่อนจะเข้าเนื้อหานะฮะ เราขอเตือนไว้ก่อนนะว่าข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลในเซิร์ฟ beta และการคำนวณแบบคร่าวๆเท่านั้นนะฮะ ตัวเกมออกมาจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าฟังเป็น entertain ไปแล้วกันนะฮะ และถ้าพร้อมแล้วนะฮะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลย Artifact Set ใหม่นี้ก็จะเป็น Artifact ที่จะเข้ามาใน patch 3.6 นะฮะ นับว่าเป็น Artifact ที่จะมา buff ตัวละครบางตัวของเรานั่นเอง Artifact เซตนี้เนี่ยจะมา buff ตัวละครตัวไหนและมันมีความสามารถอะไรนะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะ ใน 2 เซตเนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิต 20%เหมือนเซต Tenacity นะฮะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเรามาดูที่ 4 เซตกัน ใน 4 เซต skill ธาตุและท่าไม้ตายเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 10%และภายใน 8 วินาทีหลังจากที่ผู้สวมใส่ได้รับความเสียหาย เอฟเฟกต์จะเพิ่มความเสียหายข้างต้นเพิ่มขึ้น 80%โดย buff นี้เนี่ยจะซ้อนกันได้สูงสุดถึง 5 ชั้นนะฮะ และมีเวลา cooldown แยกกันนั่นเอง สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยผลของ 4 เซตนั้นเมื่อเก็บ stack ครบแล้วเนี่ย skill ธาตุและท่าไม้ตายจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%นั่นเอง แล้วเซตนี้มันใส่ให้ใครแล้วใช้ยังไง เซตนี้เนี่ยตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถใช้ได้ดีเลยก็คือตัวละครอย่าง Dehya เรียกได้ว่าเนี่ยเซตนี้เกิดมาเพื่อเป็นเซตประจำตัวของ Dehya เลยก็ไม่ผิดนักนะฮะ ส่วนใน 2 ชิ้นนะฮะสามารถใส่ให้ตัวละครอย่างนีโลก็ดีมากๆเช่นกันนะฮะใส่เป็น2 Tenacity 2 เซตใหม่นั่นเอง การใช้งานหลักๆแล้วเนี่ยการเก็บ stack นี้จำเป็นต้องโดน damage ถึง 5 ครั้งนะฮะถึงจะใช้งานได้เต็มที่ ถ้าใช้ตัวละครปกติเนี่ยถือว่าเป็นเซตที่ใช้งานได้ยากมากๆเลยนะฮะ แต่ในทางกลับกันถ้าเราใช้เป็นตัวละครอย่าง Dehya เนี่ยเซตนี้จะเป็นเซตที่เก็บ stack ได้ง่ายมากๆเลย โดยการใช้งานแล้วเนี่ยเราจะกด skill Dehya ทิ้งเอาไว้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ใครสักคนหนึ่งในทีมเนี่ยโดน damage เพียงแค่ครั้งเดียว โดยจะเป็นตัวละครอย่าง Dehya หรือไม่ก็ได้นะฮะ เท่านี้ก็ได้ 5 stack แล้วนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรับ damage แค่ครั้งเดียวนะฮะ เพราะ skill ติดตัวของ Dehya เนี่ย Dehya สามารถรับ damage แทนเพื่อนในทีมได้นะฮะ และ damage ที่ได้รับมาเนี่ยตัว Dehya นั้นจะไม่ได้รับมาทีเดียวนะฮะ แต่จะรับมาในรูปแบบคล้ายๆกับ damage เลือดไหล หรือคือได้รับ damage เลือดลดเรื่อยๆนั่นเอง ทำให้การรับ damage เพียงแค่ครั้งเดียวของ Dehya เนี่ยก็สามารถเก็บ stack ได้ครบเลยทันทีนั่นเอง ใน patch 3.5 เนี่ยปกติแล้ว Dehya จะใช้เป็น artifact อย่าง Emblem of Serious Fate นะฮะ และถ้าใน patch 3.6 เนี่ยจะเปลี่ยน artifact เป็น Vourukasha เนี่ย Dehya นั้นจะเก่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเซตนี้กับในเรื่องของความแรง ulti แล้วก็จะขึ้นอยู่กับอาวุธที่ใช้นะฮะ ในกรณี C0 ถ้าใส่เป็นอาวุธประจำตัวนะฮะ และอาวุธสาย damage ต่างๆเนี่ยจะแรงขึ้นอยู่ที่ 10-15% นะฮะ แต่ถ้าใส่อาวุธเป็นสายฟื้นฟูพลังงานเนี่ยความแรงจะอยู่ที่ 5-10%นั่นเอง แต่ในกรณี C1 เนี่ยจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่ามากนะฮะ นั่นก็คือถ้าใส่อาวุธประจำตัวและอาวุธสาย damage ต่างๆเนี่ยจะแรงต่างกัน 15-20%เลยทีเดียว และถ้าอาวุธสายฟื้นฟูพลังงานต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10-15%นั่นเอง ในส่วนของ ulti นั้นเราอาจจะเห็นผลไม่เยอะมากนะฮะ แต่จริงๆก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ 20%เนี่ย แต่ในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยเราจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่ามากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธสายรีพลังงานหรือสาย damage เนี่ย หรือจะเป็นทางฝั่งของ C0 หรือ C1 เนี่ย ความแรง skill ธาตุเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 35-40%เลยทีเดียวนะฮะ แล้วบอกเลยว่าถ้าเซตนี้มาเนี่ยมีโอกาสได้เห็น Dehya skill ธาตุทีละ 3-4 หมื่นได้เลยนะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ artifact อย่าง Vourukasha นะฮะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า artifact ประจำตัวของ Dehya เลยก็ว่าได้นะฮะ นับว่าเป็น artifact ที่ Dehya ใส่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใน patch 3.6 เนี่ยก็จะมี artifact อีกเซตหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะฮะนั่นก็คือ artifact เซตน้ำใหม่นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เท่าที่เราดูนะฮะยังไม่มีตัวละครที่ใส่แล้วดีกว่าเซตปัจจุบันนะฮะแต่เดี๋ยวเราอาจจะมาพูดอีกทีหนึ่งละกันนะฮะว่ามันดีหรือแย่ลงนั่นเอง แต่ก็เหมือนเดิม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้เรารู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันที่คลิปหน้า แล้วเจอกัน
こちらへどうぞ。
彼女が大目に見たから今回は見逃してやる。この前教えた言葉、ちゃんと覚えとけよ。
狼が生きるには獅子に手を出すな。そして狩人にも。